สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NickPissanu วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตอนนี้เป็นเวลากับ สิบโมงครึ่งโดยประมาณนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ด้านหลังโรงแรมใบหยกบูติก อันนี้คือด้านหลังโรงแรมใบหยกบูติกนะครับ แล้วก็ตรงนี้คือลานจอดรถ จักรยานยนต์ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไม ทุกวันนี้ผมมาจอดที่นี่นะครับ ซึ่งปกติแล้วผมจะจอดที่ลานต้นโพใกล้ๆเจ๊แดงนะครับ ตรงนู้นนะครับ มันมีเหตุผลที่ว่า ทางผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ ใหญ่มาก เขาบอกว่าเฮ้ยรถจักรยานยนต์ทั้งหมดทั้งมวล ที่เคยจอดอยู่ลานต้นโพ นะครับ เอาว่าของใครก็ตามนะ ให้มาจอดที่นี่ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไปนะครับ ให้มาจอดที่ด้านหลังโรงแรมใบหยกบูติกนี่เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามี รถลาหนาแน่นนะครับ นี่เป็นเวลาแค่สิบโมงครึ่งโดยประมาณ ก็จะสังเกตว่ามัน มันเยอะกว่านี้แน่นอนนะครับ แล้ววันนี้เป็นวันเสาร์ด้วยนะ หลักๆที่เห็นส่วนใหญ่นี่จะเป็น รถของพนักงานอ่าผมหมุนกล้องเร็วไปขออภัยนะ อาจจะเมานะฮะอาจจะเมาโทษทีโทษที ก็ เท่าที่ผมทราบนะ นะครับ ถ้าเกิดว่าอยากได้ข้อเท็จจริงสอบถามโรงแรมใบหยกสกายเลยนะครับ เท่าที่ผมทราบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือว่าพนักงานหรือจะใครก็แล้วแต่ ที่มาติดต่อโรงแรมใบหยกสกายหรือว่ามาติดต่อโรงแรมใบหยกบูติกจะมากินบุฟเฟ่จะเป็นลูกค้าจะเป็นผู้มาติดต่อจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเอารถจักรยานยนต์มาต้องมาจอดรวมกันตรงนี้ นะก็อย่างที่เห็นนะครับว่ามัน เยอะแยะมากมายเลยนะนี่ มุมกล้องผมกว้างพอไหมนะครับ GoPro ห้า สั่นหน่อยไหวหน่อยแคบหน่อยสีไม่สวยขออภัย โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่ามันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้คือรถของผมนะครับนี่ หนึ่งหกหนึ่งหนึ่งนะนี่ อันนี้คือรถของผมผมเรียกได้ว่าโชคดีที่ได้จอดที่นี่นะครับเพราะว่ามันมีช่องว่างนะฮะ ผมมาพร้อมกับเชฟนบนี่รถเชฟนบ ตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันมันแน่นหมดแล้วนะนี่มันแน่นหมดแล้วนะครับ ที่จอดแบบไปทางเนี้ยนะฮะอ่านี่ที่หันหน้าออกข้างเนี่ยนะครับ อ่าแล้วทีนี้เรามาดูกันว่าถ้าสมมุติว่ามันเต็มนะครับซึ่งตอนนี้มันเต็มแล้วนี่เขาก็จะจอดกันแบบนี้นะครับก็จะจอดเรียงยาวไปนะครับเรียงยาวไป เรียงยาวยาวยาวนะครับถ้าหนักหนาหน่อยก็จะเป็นสองแถวแบบนี้นี่ นี่เลยนะครับนี่ ตามนี้ไป เจอคนทักทายนะครับผมนี่ นะฮะก็จะเอ่อเนืองแน่นนะนะพูดง่ายๆนะ นี่ นี่ซึบนะครับซึบซึบซึบ ซึบ ซึบโอ้โหเยอะแยะนะครับเยอะแยะ นี่แค่เวลาสิบโมงนะครับยังไม่ถึง เวลาเที่ยงบ่ายโมงบ่ายสองนี่มัน ผมบอกได้เลยว่ามันโคตรเยอะ เยอะจริงๆรถไฟมารถไฟมา ผมจะตะโกนแข่งรถไฟดีไหม เสียงดังมากนะครับ โอเคเอาละรถไฟผ่านไปแล้วนะครับ หลักๆแล้วผมการันตีได้เลยว่าเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รถ จักรยานยนต์ที่นี่เป็นของพนักงานนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงแรมใบหยกบูติกหรือจะเป็นโรงแรมใบหยกสกายก็อย่างที่เห็นในเนืองแน่นเลยนะฮะนี่นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านใด เป็นลูกค้านะครับที่จะมาเออมามาอะไรก็แล้วแต่นะจะมากินบุฟเฟ่จะมาพักจะมาเที่ยวจะอะไรก็แล้วแต่นะครับ บอกเลยเลยว่า บอกได้เลยว่าที่จอดมันหาโคตรยากนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับเพื่อนๆมีรถยนต์ หรือ หรือว่ายังไงก็ตามนะครับอย่าเอารถจักรยานยนต์มานะครับเพราะว่ามันโคตรนรกเลยนะครับขนาดผม เอ่อผมเป็นพนักงานที่นี่มาก็นานนะครับแล้วก็ ผมรู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับที่จอดที่นี่เพื่อนๆอย่าเอารถมานะครับที่เป็นรถจักรยานยนต์นะ ยิ่งถ้าเพื่อนๆมีบิ๊กไบค์หรือเป็นรถจักรยานยนต์ที่มีราคาสูงอย่าเอามานะครับไม่งั้นคุณได้ริ้วรอยกลับแน่ๆนะฮะถึงถึงแม้ว่าคุณจะจอดได้ก็ตามนี่ดูดูตัวอย่างผมนะครับ เจ้าคันนี้ สี่แสนห้าหมื่น โดยประมาณ ผมก็ต้องวัดดวงนะครับมาจอดแต่ละวันผมต้องหาผ้าคลุมนะครับเพราะว่าบางทีอาจจะมีการขยับเล็กๆน้อยๆ แล้วก็การเข็นออกอย่างงู้นอย่างนี้นะครับก็โดนนะครับก็โดนก็ ก็ไม่รู้สินะฮะถ้าเกิดโชคดีก็ไม่โดนริ้วรอยไปอย่างเช่นคันนี้นะครับก็ ตอนนี้มือสองก็เท่าไหร่อ่ะอย่างน้อยก็สองแสนสองอ่ะนะนะครับก็ อืมนะครับ <laughs> นะครับยิ่งถ้าเพื่อนๆมีรถแบบห้าแสนหกแสนที่เป็นจักรยานยนต์นี่อย่าเอามานะครับอย่าเอามาจริงๆเพราะว่ามันจะน่าสงสารมากๆนะครับ ก็ผมอยากจะบอกว่า มีเพื่อนๆหลายท่านที่เขา เขาร้องเรียนมานะครับ ไม่ใช่ร้องเรียนหรอกมาพิมพ์บอกในความคิดเห็นของ YouTube บ้างอะไรบ้างนะครับเขาก็บอกว่าที่จอดมอไซค์ที่นี่ค่อนข้างจะนรกนะฮะ ขนาดเป็นที่เดิมนะที่ลานต้นโพแต่ว่าที่นี่ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่นะครับบางคนก็บอกว่าผมหาที่จอดไม่ได้เลยอ่ะผม ผมมาจะกินเออผมจะมากินบุฟเฟ่อย่างงู้นอย่างนี้นะครับบางคนก็ต้องคว้าน้ำเหลวนะครับยังไม่ได้ขึ้นโรงแรมเลยก็ต้องม้วนรถออกไปนะครับไปกินที่อื่นเสียลูกค้าละนะครับอันนั้นก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ผมแค่มา เล่าเรื่องให้ฟังนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับผมไม่รู้ว่า คนที่ดูอยู่นะครับจะคิดยังไงนะครับแต่ผมคิดว่า ไม่ใช่แค่ผมคิดหรอกเพื่อนๆหลายคน ที่ใช้รถจักรยานยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือจะเป็นพนักงานนะครับหัวอกเดียวกันเลยที่จะต้องเจอกับ สถานการณ์แล้วก็การจอดรถที่แออัดขนาดนี้นะครับนี่แค่พนักงานนะก็ ผมว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะพนักงานนะครับลูกค้ายังไม่มาเลยนะครับแล้วจะบอกว่าลูกค้าก็มีหลายๆท่านนะครับที่เขาเดินทางมาด้วยรถจักรยานยนต์นะครับ รถจักรยานยนต์มันดียังไงก็ไปหาข้อมูลเอาเองนะครับ <laughs> ว่าทำไมเขาถึงใช้กันแต่ว่าตอนนี้ ก็ผมก็ได้แต่ภาวนาว่า ลูกค้าที่มาใบหยกบูติกใบหยกสกายเนี่ยเขาจะมีที่จอดกันนะครับนะฮะ เพราะว่าเราก็หัวอกเดียวกันนะครับขี่รถสองล้อเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือจะเป็นผู้มาติดต่อก็แล้วแต่ทุกคนหัวอกเดียวกันหมดเลย เพื่อนๆหลายคนก็คิดเช่นนั้นนะครับแล้วผมก็คิดว่าลูกค้าก็คิดเช่นกันนะครับอืม โอเคนี่ก็เป็นเรื่องราวโดยประมาณนะครับก็ เป็นทั้งความในใจแล้วก็เป็น ข้อเท็จจริง นะฮะผมไม่รู้ว่าคนที่ดูอยู่นี่คนที่ไม่เคยขับรถจักรยานยนต์หรือ ไม่เคยมาสัมผัสตรงนี้จริงๆเขาจะรู้สึกยังไงเขาจะเห็นความลำบากแค่ไหนนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆสมมุติว่า ด้านในสุดนะครับเป็น รถจักรยานยนต์ของผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาอยากจะออกนะครับ สมมุติว่าเขาจะออกนะเขาเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆแล้วก็จะมีรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ตรงนี้ เรียงๆกันนะครับเขาจะต้องเข็นรถกี่คันล่ะหนึ่งคันนะครับอย่างน้อยคันนี้เลยสองคันนู้นนะครับที่จะต้องเหยียบนิดนึง แล้วก็อาจจะมีสามสี่อาจจะเรียงต่อตรงนี้ก็ได้นี่ตรงนี้ก็มีเพื่อนๆเราท่านหนึ่งนะครับที่มาจอด จอดขวางผมได้เลยครับอย่าล็อกคอก็พอ จอดได้เลยครับจอดได้เลย นี่ครับก็จะจะเห็นว่ามันก็ค่อนข้างจะเยอะนะนะฮะ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆออกนี่โอ้โหผมว่าสงสารเขานะฮะ นี่ ใครจะต้องเข็นคันนี้คันนี้คันนี้ นี่ ก็ตามนี้นะครับผมทุกคนก็ชะตากรรมเดียวกัน <laughs> เออนี่ผมถ่ายวิดีโออะไรนี่นะฮะ แต่มันเป็นเรื่องช่วยไม่ได้ครับเขาสั่งมาเราก็ต้องทำตามนะ โอเคจนกว่าจะพบกันใหม่นะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ